สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีปีใหม่ต้อนรับสิ่งดีๆ ปีใหม่ให้แก่ FC ทุกๆท่าน ให้แก่ลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีอ่าเป็นมื้อขึ้นอ่าปีใหม่ของพศใหม่เนาะค่ะนะค่ะยายลินกะมาทักทาย FC มาส่งกำลังใจแล้วก็อวยพรสิ่งดีๆให้ FC ทุกๆท่านเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะ ก่อนอื่นเฮาสิมาคุยกันกะยายลินขอกราบขอบพระคุณหลายหลายถึง FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามอ่าทางเก่าแล้วก็ใหม่ที่เข้ามาส่งกำลังใจเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ ในคลิปของยายลินเป็นจังใดแน่พี่น้องมีความคิดเห็นเป็นจังใดแน่สำหรับเรื่องเล่าเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ ที่ยายลินได้นำออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง มักแนวใดบ่มักแนวใดติเพื่อก่อให้ยายลินได้รับรู้รับฟังนำแน่เด้อค่ะเด้อลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำแน่ว่า จักเปอร์เซ็นต์ที่พี่น้องมีความพึงพอใจ ในการนำเสนอของยายลินเทื่อว่ามีอันใดติได้ยายลินก็สินำมาปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้ามันดีอยู่แล้วยายลินก็สิพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะปีใหม่มาแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คน เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อบ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดธุรกิจการงานอีหยังบ่ว่าเจ้าสิ คบหาเพื่อนหญิงเพื่อนชายคนใหม่ทำธุรกิจใดๆ การเริ่มต้นใหม่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในปีนี้ในวันนี้ก็ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน FC ทุกๆท่านลุงป้าอาวอาที่อยู่ทั่วทุกหนแห่งที่เข้ามารับชมคลิปยายลินมื้อนี้ก็ขอให้สุขสมหวังเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆนะคะ ทำการสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นเจริญรุ่งเรืองกิจการค้าขายแนวใดก็ขอให้ได้กำไรหลายๆ มีลูกก็ให้สอนง่าย มีหลานก็ให้เว้าง่าย มีสามี มีผัว มีแฟนก็ขอให้ได้พบได้พ้อคนที่ดีๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่เรา จะชื่นชมใครๆ ปีนี้เราจะต้องชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ได้นำพาตัวเรานี้ ผ่านวิกฤตปัญหาต่างๆ ผ่านเรื่องแย่ๆต่างๆ ผ่านปีที่โหดร้ายต่างๆ ผ่านคืนวันอันโหดร้ายต่างๆ มาได้จนถึงวันนี้ ขอบคุณตัวเองขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ FC และกำลังใจทุกๆท่านที่เรามีให้กันและกันตลอดมา ตั้งแต่วันที่ยายลินทำช่องจนถึงวันนี้ ขอบคุณยูทูบเบอร์ ทุกๆท่านขอบคุณบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทบอสใหญ่ก็คือ YouTube ที่เปิดโอกาสให้เราทุกๆคนได้มามีโอกาสได้ทำสิ่งที่เรารัก เปิดโอกาสให้เราหลายๆท่านได้มีคำว่าให้ ได้เปิดโอกาสให้เราได้มารู้จักกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเปิดโอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เราได้เรียนรู้ ไปร่วมกันไม่ว่าจะด้านใด ที่จะยากหรือด้านใดที่ง่าย เนาะค่ะเนาะค่ะอันใดมันดีเฮาก็นำมาเป็นแรงบันดาลใจอันใดบ่ดีเฮาก็นำมาเป็นครูฝึกสอนเจ้าของเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีบริษัทของบอสใหญ่นี่บ่มี YouTube อ่าเฮาก็สิบ่ได้มารู้จักกันบ่ได้มานั่งเว้าจ่อยๆสู่กันฟังคือมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็อยากสิขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณอ้ายน้องจากใจของยายลินอินดีนะคะทั้ง สามพัน กว่าท่านที่ร่วมเดินทางมาเข้าปีที่สองแล้วขอบคุณทุกๆซับขอบคุณทุกๆอ่ากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆความคิดเห็นนะคะค่ะ ปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้ช่องพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เฮ็ดช่องขอให้เฮงๆปังๆท่านใดที่เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะขอให้มียอดซับเพิ่มขึ้นหลายๆเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านซับขอให้มียอดวิวหลายๆและสุดท้ายขอให้เราได้เงินจากบริษัทยักษ์ใหญ่เหมือนเหมือนกันหรือผู้ใดขยันผู้นั้นก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะผู้ใดขี้ข้านผู้นั้นก็ได้หน่อยไปตาม <laughs> ความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้บ่มีอีหยังหลายพี่น้องจ๋า ยายลินกะมาสวัสดีปีใหม่อวยพรปีใหม่ให้พี่ให้น้องโชคดีมีไส้เด้อค่ะเด้อคันเทื่อว่าคลิปใดคำเว้าใด หรือว่าการเว้าจาใดๆ ที่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจหรือ ได้กระทบกระเทือนถึงชีวิตของท่านใดท่านหนึ่งไม่ว่าจะมุมใดหรือมุมหนึ่งก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราจะก้าว สู่ปีใหม่ด้วยกันด้วยความรู้สึกดีๆอภัยซึ่งกันและกันอโหสิซึ่งกันและกันและเรามาจับมือเดินไปด้วยกันบนเส้นทางสาย YouTube นะคะค่ะมีอีหยังแนะแนวก็ขอให้อาอายน้องอ่าลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังในเด้อค่ะเด้อท้ายนี้ยายลินก็สิขออนุญาตจบไปสะก่อนขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแห้งเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้มีความสุขหลายๆกับครอบครัวกินปีใหม่ก็ขอให้ สนุกสนานอิ่มท้อง มีเวลาดีๆกับครอบครัวสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อขอบคุญขอบคุณอีกครั้งนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องจ้าอย่าลิ้นลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย Happy New Year.